เดินทางกันแล้วใช่ไหม ก่อนหน้านั้นข้าจะไปเยี่ยมชมลัทธิปีศาจสวรรค์เสียหน่อย ณที่สวนสมุนไพรลัทธิปีศาจสวรรค์ เอาล่ะทุกคน ช่วยๆกันนะ ทุกคนพยายามกันหน่อยนะ การทำงานตรงนี้ก็เหมือนกับการฝึกฝนร่างกายตัวเอง สามีทำงานหนักมากเลยสินะ เมียจ๋า ไม่มีอะไรเหนื่อยยากถ้ามันเพื่อภรรยาของฉัน เจ้าเนี่ย ประจบดีจริงๆเลยนะ เมื่อเจ้ามาแล้วทำไมต้องซ่อนตัวอีกล่ะ โผล่หน้ามาได้แล้ว อยากจะพา ตามที่ข้าคาดคิดไว้ จักรพรรดินีแห่งนิกายปีศาจสวรรค์ ความแข็งแกร่งของท่านนั้นแข็งแกร่งจริงๆ ปรมาจารย์แห่งศาลาเทียนเป่าจะไม่ธรรมดาขนาดนี้ มีออร่าอันยิ่งใหญ่จนข้าเองยังรู้สึกหวั่นเกรงอยู่บ้าง แหมแหมแหม สมกับที่คาดไว้จริงๆ ท่านคือจักรพรรดินีผู้แข็งแกร่งที่สุดในแคว้น ไม่มีความลับใดสามารถหลบซ่อนจากสายตาอันแหลมคมของท่านได้เลยนะ ท่านปรมาจารย์แห่งศาลาเทียนเป่า ลมอะไรนำพาท่านมาที่นี่ ข้ามาที่นี่เพื่อมาหาท่านโดยเฉพาะเลยนะ ท่านผู้นำ เฮ้ ข้ามองอยู่นะ ข้ามองอยู่ เอ๊ะ <laughs> โอ้ไม่ ข้ามาเพื่อเรื่องอื่นนะ ข้ามีข่าวสารมาบอกนิกายปีศาจสวรรค์ ข่าวสารงั้นเหรอ ฝ่าบาทกระหม่อมอยากทราบว่า ท่านเคยได้ยินเรื่องวังเทพสูญญากาศแห่งแดนสวรรค์ชั้นโดมฟ้าหรือไม่ ผู้แข็งแกร่งอันดับ3แห่งแดนสวรรค์เหรอ มีสายสัมพันธ์เช่นใดกับแดนวิญญาณสวรรค์ของพวกเรากันแน่ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เจิ้งเทียนแห่งฝ่ายธรรม ได้ร่วมมือกับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งวังเทพสุญญากาศแล้ว ภายในเวลาเพียง2 วัน จักรพรรดิแห่งเทพสุญญากาศ ก็จะสามารถทะลวงขีดจำกัดพลังบ่มเพาะของตนได้สำเร็จ พวกเขาจะระดมเหล่ายอดนักรบที่มีพลังเหนือกว่าขั้นจักรพรรดิจากวังสวรรค์ มาร่วมมือกับพันธมิตรฝ่ายธรรม เพื่อกำจัดนิกายปีศาจสวรรค์ของท่านให้สิ้นซาก เจ้าแน่ใจแล้วงั้นเหรอ ข้อมูลจากศาลาเทียนเป่า น่าจะเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดใน9อาณาจักรแล้วไม่ใช่หรอ ก็จริง ศาลาเทียนเป่าเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข้อมูลทั่วทั้ง9อาณาจักร ทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีข้อมูลเท็จอยู่ที่นั่น แล้วทำไมพวกเจ้าถึงมาบอกพวกเราล่ะ ทำไมท่านผู้นำถึงกล่าวเช่นนั้นเล่า งั้นขอให้พวกท่านโชคดีแล้วกันนะ ถึงพวกเขาจะเป็นพันธมิตรกับสำนักปีศาจสวรรค์ก็เถอะ แต่พวกเขาดูใจกว้างเกินไปหน่อยนะ ในโลกนี้ไม่มีของฟรีหรอกนะ เมียจ๋า ทำไมเจ้าถึงมองข้าแบบนั้นล่ะ เฮ้ย สามี ถ้าสิ่งที่ปรมาจารย์แห่งศาลาเทียนเป่าพูดแล้วเป็นความจริง เจ้าต้องพาลูกศิษย์ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ ข้าไม่ไป จักรพรรดิเทพสุญญากาศแข็งแกร่งเหนือกว่าพันธมิตรฝ่ายธรรมะมากเลยนะ แม้กระทั่งข้าเองหากต้องเผชิญหน้าพร้อมกัน ก็คงยากจะรอดไปโดยไร้บาดแผล ข้อ 136 ของกฎสำนักปีศาจสวรรค์ว่าไว้ ผู้ชายแห่งปีศาจสวรรค์ คือวิญญาณแห่งปีศาจสวรรค์ แบบนี้แล้วเจ้าคิดถึงตัวเองอย่างเดียวได้ยังไงกัน เอ๊ะ ท่านจักรพรรดิดี ท่านผู้นำ ทุ่งสมุนไพรพร้อมแล้ว ขอบคุณเจ้ามาก ไม่ต้องกังวลนะภรรยา เราจะจัดการทุกอย่างเอง จุ๊บ เอ๊ะ พวกเจ้าทุกคน ข้ามีบางอย่างที่จะพูดกับพวกเจ้า เจ้าจะทำอะไรนะ พวกเจ้า ถ้ามีใครมาทำลายลัทธิปีศาจสวรรค์ของพวกเรา พวกเจ้าจะยอมหรือไม่ ไม่มีทาง ไม่ยอมหรอก ใครเฮ้ย ต่อยหมดเลยไม่สน จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีพลังมากพอที่จะทำลายนิกายปีศาจสวรรค์ของพวกเรา และแม้แต่จักรพรรดินีและข้าก็ไม่สามารถปกป้องพวกเจ้าได้ เรื่องนั้น หนีตอนนี้ยังได้ไหม ไม่มีทาง จัดการมันเลย ไม่สน พวกเราซึ่งเป็นสมาชิกของนิกายปีศาจสวรรค์ขอเลือกที่จะตายในสนามรบดีกว่าที่จะใช้ชีวิตอย่างน่าอับอาย ผู้ใดที่ล่วงเกินนิกายปีศาจสวรรค์ของเรา แม้อยู่ที่ไหนก็จะต้องถูกลงโทษ ว้าใช่แล้วใช่แล้ว พวกเราไม่กลัวหรอก เกิดที่นี่ก็ต้องตายที่นี่ ใช่แล้ว พวกเราต่อสู้ร่วมกัน
ย่า
สามี ทุกคนมีสิทธิ์รู้เรื่องนี้นะ เราสมควรให้พวกเขาได้เลือกเส้นทางของตนเอง ข้าไม่ได้บังคับให้ทุกชีวิตต้องอยู่ต่อ ข้าก็ไม่เคยทำให้ใครลำบาก พวกเจ้าอยากจะอยู่ก็ต้องอยู่ หรือว่าพวกเจ้าอยากจะไปก็เชิญ ไปเลยเหรอ ไปได้เหรอ ไม่รู้สิ ไม่ไปหรอกกูพูดไปอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยพวกเราจะอยู่ต่อสู้กับท่าน เราจะปกป้องสำนักของพวกเรา ใครมันกล้าจะฆ่าให้หมดสิ้น โย่
ย่อ
หนิงเทียน เจ้าได้ก้าวสู่ตำแหน่งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แล้วจริงๆ ติง คุณทำให้หลัววู่ฉิงตกตะลึง รางวัลการ์ดเพิ่มพลังครั้งเดียว เมื่อใช้การ์ดใบนี้ศิษย์นิกายปีศาจสวรรค์ทั้งหมดภายในรัศมี 10,000 เมตร จะได้รับการเพิ่มพลังเป็นอาณาจักรจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ชั่วคราวเป็นเวลา1วัน หมดอายุหลังใช้งาน นี่เมียจ๋า เจ้าคิดว่าไงบ้าง ข้าหล่อหรือเปล่า หล่อมากเลยค่ะ ระบบใช้ทักษะพรสวรรค์พื้นที่ดินอุดมสมบูรณ์นับหมื่นเอเคอร์ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของสมุนไพรแห่งจิตวิญญาณ ทักษะการใช้พรสวรรค์ ดินแดนอุดมสมบูรณ์นับหมื่นเอเคอร์ ใช้งานได้สำเร็จ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหสมุนไพรเหล่านี้โตเร็วในพริบตาท่านผู้นำที่สุดยอดจริงๆโอ้โหไม่เสียแรงไม่เสียแรงเลยที่นับถือ
อ่ะ นี่คือรางวัลของพวกเจ้า
โอ้ขอบคุณท่านผู้นำ ขอชิมสักลูกหนึ่งนะ รสชาติแบบนี้มัน <laughs> อีเหี้ยโอ้โหพลังเอ่อล้น โอ้อะไรจะขนาดนั้นอ่ะ
ข้าเพิ่มส่วนผสมบางอย่างลงในสมุนไพรเหล่านี้ ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มพลังการฝึกฝนทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ยังให้ประโยชน์อื่นๆอีกด้วย ด้วยวิธีนี้ แม้แต่สาวกธรรมดาก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เอาละ ส่วนที่เหลือปล่อยให้พวกเจ้าค้นพบด้วยตนเองเถอะ
ขอบคุณท่านผู้นำ
ขอบคุณท่านผู้นำ ด้วยการ์ดที่ระบบให้มาและสมุนไพรเหล่านี้ อาจจะทำให้เหล่าสาวกบาดเจ็บน้อยลง พวกเขาจะมีชีวิตอยู่หรือตาย เราจะรู้กันในอีก2 วันข้างหน้านี้แล้วล่ะ2 วันต่อมา ณ ที่ฝ่ายธรรม ยินดีด้วยท่านพี่ซูเฉินที่สามารถฝ่าด่านสำเร็จแล้ว
น้องเจิงเทียน เราผู้ช่วยพวกนี้ก็น่าจะพอให้น้องครองอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ได้แล้วใช่ไหม งั้น พวกเรามาเริ่มต้นด้วยการจัดการลัทธิปีศาจสวรรค์กันเลยเถอะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้แล้วก็แปลมังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับถ้ามีคำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็ดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่100กันแล้วนะครับทุกคนใครที่รอรวมตอนนะผมจะรวมให้ตอนที่1ถึงตอนที่100กันเลยทีเดียวนะครับใครที่รอรวมตอนเรื่องนี้ก็ มาถึงกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะรวมให้นั่นเองนะครับก็รอรับชมได้เลยนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับตอนที่100นะครับเหมือนว่าฝ่ายธรรมะนั้นศิษย์พี่ของไอ้ฝ่ายธรรมะนั้นเหมือนจะ ข้ามขั้นได้สำเร็จแล้วทะลวงได้สำเร็จแล้วนะครับเหมือนว่าจะเริ่มการต่อสู้แล้วนะครับฝ่ายเราก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเหมือนจะมีการ์ดพลังของพระเอกแล้วก็มีสมุนไพรช่วยให้ สาวกในสำนักนั้นได้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับก็มาดูกันว่าศึกภายภาคหน้านั้นจะเดือดแค่ไหนก็ใครที่อยากดูต่อก็กดไลค์ผมเยอะๆด้วยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยว่าสนุกกันจริงๆแล้วผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะผมจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ